ครับผมสาวน้อยอีกหนึ่งนางนะครับ สีไก่ป่านะครับ เข้าอยู่ในกลุ่มของสีไก่ป่าเหลืองนะครับ สีไก่ไทยกลุ่มสาบปีกอ่อนนะครับ สี ตัวเมียตัวนี้เป็นสีลายนกกระจอกนะครับ ก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะขนจะฟูนิดนึงนะครับ แต่สิ่งที่ต้องสำคัญเลยคือเรื่องของฟอร์มนะครับ เรื่องฟอร์มจะกลมทอดนะครับ ตัวนี้ไข่มาแล้วตับหนึ่งนะครับ ก็จะสังเกตจากหน้าตานะครับ จากหงอนเนี่ยจะต้องครบนะครับ จากหงอนครบ5จักรนะครับ แล้วก็เรื่องของฟอร์มนะครับ ตัวนี้ฟอร์มจัดจ้านเลยนะ ฟอร์มจัดจ้านเลย ฟอร์มดีเลย นะครับ แล้วก็เรื่องของการเดิน การหูไม่ติดขาวนะครับ นี่ยังไม่ได้อาบน้ำถ้าอาบน้ำก็คงจะแจ่มกว่านี้ นะครับ แล้วก็เรื่องของ หลังนะครับ หลังสั้นมากนะครับ สีนี้การแข่งขันสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราเองก็เตรียมไก่ ความพร้อมในระดับหนึ่งนะครับ หางพัดจะต้องครบทุกเส้นนะครับ ไม่มีแตกไม่มีผุนะครับนั่นคือหาง พัดข้างละ6เส้นครบนะครับ หางชัยเหลืออาบน้ำอย่างเดียวครับ เหลือตีตั๋วอาบน้ำอย่างเดียวนะครับ ใครถ้าสนใจก็เลือก ป่าเหลืองมาเลือกดูที่บ้านก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าจะได้เห็นลักษณะ ตำหนิต่างๆที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าไก่ถ้าจะลงสนามประกวดเนี่ยอยากให้มาเลือกดูที่บ้านนะครับ สีป่าเหลืองตัวเมียนะครับ เพศเมียนะครับ ฝากด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับ สวัสดีครับ